กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันเป็นคลิปที่ 2 ของมื้อนี้วันที่ 20 เนาะค่ะ วันที่ 20 มกราคม 68 กับการตามหาตัวเลขแนวทาง คลิปนี้จะเป็นลาวพัฒนา 10 หน่วยล่าง หลัก 10 หลักหน่วย ถ้าไปปักหลัก 10 ไปหน่วยถือว่าผิด ปักหลักหน่วยไป 10 ถือว่าผิดเนาะค่ะ งวดที่แล้วปักหลัก 10 ล่างชนกันที่เลข 2 3 สูตรมาที่ 29 เน้นๆเนาะค่ะ มาที่ 29แอดจะเอาหลักหน่วยลงให้พร้อมหลักหน่วยมีแล้วก็เลขติดล่างอยู่ในคลิปเดียวกันจะท่านบ่พี่น้องว่า 10 หน่วยล่าง อันนี้มันเป็น 10 หน่วยเนาะกับเด่นล่างเนาะค่ะ มันหลายสูตรตอนนี้เฮาพี่น้องยังบ่ทันเอาบนก็ได้ดอกแอดว่าเฮ็ดไปทีละอย่างเนาะเอาขอเอาล่างให้มันเข้าให้มันเดิน แอดว่ามันกันคุ้มแล้ว จะเอาเขาทั้งบนทั้งล่างมันเกินไปโพดเนาะพี่น้องเนาะเอาทีละอย่างมันเฮ็ดยากอยู่ค่ะ เอาทีละอย่างเอาไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะคำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้องแนวทางก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะ ไปเบิ่งที่หลักสิบล่างสูตรที่ 1เนาะค่ะบ่ต้องเอาวิธีทำดอกมันซ่าเนาะ FC หลายท่านก็บอกอยู่ว่าแอดบ่ต้องบวกดอกมันซ่าเนาะค่ะเดี๋ยวเอาตัวเลขลงเลย เดี๋ยวผมจะแคปเอาดอกประมาณนี้ผิดถูกไม่เป็นไร ขอให้แอดลงแค่นั้น ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่อำนวยความสะดวกให้เนาะเดินมาจังสี่ FC พี่น้องผู้ที่ตามแอดก็จะเห็นอยู่เนาะงวดที่แล้วหลักสิบล่างเราปักไว้ที่ 84562บางท่านก็ทักแชทบ้างโทรมาว่าแน่จริงคือว่าเฮ็ดตัวเดียวโลดบ่แน่พี่น้องมันเฮาบ่เก่งเฮาเลยได้เอาหลายโตให้พี่น้องเลือกตามเนาะค่ะเฮาบ่แน่นะคะเฮายังบ่ทันได้เก่งช่องเฮาก็ช่องบ่ใหญ่เนาะค่ะบ่ทันได้มีฝีมือปานนั้นพอจะเอาตัวเดียวโคโลได้นะคะเฮาเอาลงให้เป็นแค่แนวทางคักๆแน่ๆเลยพี่น้องค่ะงวดที่แล้ว84562เข้าอยู่ที่เลข2ที่หลักสิบล่าง งวดนี้ได้40128ที่หลักสิบล่างเอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ หลักสิบล่างลาวพัฒนาไปหน่วยถือว่าผิด ไปบนผิดหมดเลยทั้ง10ทั้งหน่วยนะคะงวดนี้ชนกันอีกพี่น้องงวดนี้ชนกันอีกนะคะสิแมนบ่สิมาบ่ชนไม่มาก็มีเด้อพี่น้องนะคะชนแล้วไปอัดลาดเลยก็มีนะคะอ้าวไปเบิ้งสูตรที่2กันเลยค่ะ สูตรที่2งวดที่แล้วเราได้0124 ปักหลักสิบล่างเข้าที่เลข2เน้นๆ29งวดนี้ของมือนี่0124แคปเอาเดี๋ยวแอดจะเอามาเทียบชนให้เบิ่งเนาะว่าแนวทางมันชนกันอีกบ่ชนที่ตัวไหนเป็นตามาบ่ เนาะค่ะ ไปดูหลักสิบล่างสูตรที่3เนาะค่ะ ปักหลักสิบล่างสูตรที่3งวดที่แล้ว89352ชนกัน3สูตรที่เลข2มาที่เลข2เน้นๆที่29ล่าง สูตรนี้ได้12685แคปเอาเด้อค่ะเดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เบิ่งว่า ชนแล้ว มื้อนี้มันสิเดินต่อบ่เนาะค่ะ หลายตัวก็จริงพี่น้องแอดเอาลงมาให้เปรียบเทียบเอาเบิ่งว่าเป็นแนวทาง เท่านั้นเนาะค่ะ เฮาบ่ทันได้เก่งพอที่จะเฮ็ดตัวเดียวโคโลได้พี่น้อง แอดถึงได้ลงหลายตัวเพื่อเป็นแนวทางเนาะ มื้อใดแอดเฮ็ดโคโลได้แอดสิเฮ็ดลงให้เบิ่งเนาะค่ะ คือสิอีกโดนอยู่ดอกพี่น้องเนาะ นะคะมัน บ่มีผู้ใดรู้ปานนั้นเนาะค่ะเอาแคปเอาก่อนนะคะ หลักสิบล่างลาวพัฒนาวันนี้ ชนกันที่เลข1 3สูตร เลข2 3สูตรรอง8นะคะรอง8กับ4เนาะ1 2 8 4ฟันเน้นไว้ที่1กับ2หลักสิบล่าง1 2 8 4หลักสิบล่างฟันเน้นไว้ที่1กับ2สีมาบอเนาะค่ะแอดบ่ได้รับประกันว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเลขออกแล้วบ่มาจะมาด่ากันเด้อนะคะแอดเว้าตามสูตรเนาะค่ะเว้าตามสูตรว่าเฮาเฮ็ดชนจังซี่ ชนกันที่เลข1กับเลข2ทั้ง3สูตรนะคะ สีมาบอพี่น้องเอาแคปเอาเด้อค่ะแคปเอาไปเบิ่งหลักหน่วยล่างนะคะ หลักหน่วยล่าง แนววันจะเอาแต่ตอนมันเข่าไหมค่ะตอนมันหลุดละด้าเฮาคือจังอันอีหยังนี่แม่เนาะแต่ว่า ก็แล้วแต่ผู้สิด่าดอกด่าโลดเนาะคันบ่ เอาด่าโลดได้บุญนำกันดอกเนาะพี่น้องเนาะ เบิดแนวสิว่าไหมค่ะอธิบายแล้วก็คือเก่า แอดก็บ่รู้คือกันคันแอดรู้โคโลปานนั้นแอดก็พาลูกกลางมุ้งซื้อซั่นตัวพี่น้องเนาะค่ะบ่มีผู้ใดรู้จักคนค่ะ เพราะฉะนั้นเอามาเป็นแนวทางซื่อๆนี่ไหมค่ะเนาะมากระจัดขัดกระพานเด้อขอบคุณเด้อค่ะผู้ที่คอมเมนต์ดีๆสร้างสรรค์บอกว่าแอดอย่าไปซ่า อันปล่อยเขาเจ้าไปโหลด เอาแนวทางของเฮาให้มันเฮงให้มันปัง เพิ่นว่า ค่ะขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆเด้อค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของเฮาเข้ามากกว่าหลุดพี่น้อง แต่แอดบ่ได้รับประกันว่ามื้อนี้จะเข้าอีกการที่แอดเว้าจังซี่เนาะเว้าให้เบิ่งให้ฟังว่าผู้ที่ตามแอดก็จะรู้อยู่ดอกเว้าหลายก็คือเว้าย่องเจ้าของเนาะเอาดีใส่เจ้าของผู้เดียว FC ก็เห็นอยู่ดอกนะคะ งวดที่แล้วหลักหน่วยล่างสูตรนี้ได้ 08924 เข้าที่เลข 9 ที่หลักหน่วย หลัก 10 เราได้ 2 ตัวเดียว หลักหน่วยคือมาเข้ากับสูตรนี้คือที่เลข 9 29 ตรงๆ มื้อนี้ ได้ 97813 ที่หลักหน่วยล่าง เนาะค่ะ สูตรที่ 1 นะคะ ไปเบิ่งสูตรที่ 2 เนาะค่ะบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องแกะสูตรเนี่ย อันนี้ก็บ่ได้ว่าเจ้าของเก่งเนาะค่ะ บางสูตร5 มื้อก็บ่ได้สูตรหนึ่งบ่แม่นง่ายเด้ค่ะ บางเทื่อนั่งแกะสูตรลุกขึ้นจำบ้านเลขที่บ่ได้พุ่นเด้พี่น้องบ่แม่นแนวง่ายเด้ค่ะ สูตรนี้งวดที่แล้วได้ 26789 เข้าที่เลขเก้าหลักหน่วยงวดนี้ได้ 48901 ถามว่าชนบ่ชนตัวใดพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ ชนที่เลข 9 ชนที่เลข 8 และเลข 1 อยู่ตอนนี้เนาะค่ะ แอดก็เลยไปคัดสูตรตัดสินออกมาให้พี่น้องอีก 2 สูตรเนาะค่ะ คัดออกมาอีก 2 สูตรที่หลักหน่วยล่างไปเบิ่งกันนะได้ตัวใดนะคะ บ่เหตุการณ์เหตุงานอีหยังที่ตั้งท่าได้แต่แอดมินเนาะพี่น้องเนาะเห็นว่าก็ได้เนาะ แต่เฮ็ดสูตรก็บ่แห้งล่ะพี่น้องเอ้ยเลียโตนศาสตร์แน่เถาะเนาะค่ะ งวดแรกทำได้ 367 เอาเป็นหลักหน่วยล่างเข้าที่เลข 3 เนาะค่ะ หาลังเทียก็เลียโตนเจ้าของอยู่เด้พี่น้องด้าคักหลายก็ได้เนาะ <laughs> จักสิว่าจังใด เอา ด่าแล้วซ่วงอ่ะแอดก็สิได้บุญนำอยู่ดอกเนาะค่ะงวดต่อมาได้ 367 เข้าที่หลักหน่วยก็คือเลข 7 ล่างเนาะค่ะ บ่มีแนวสิคิดพี่น้องคิดว่าจังซั่นเอามันจังสำบายใจเนาะค่ะ งวดต่อมาได้ 034 ผลออก 53 หลักหน่วยล่างก็คือเลข 3 เนาะค่ะ เข้ากระดาหลุดกระดาเว้ย <laughs> คนบ่ตายเนาะนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะเอาหลายบ่ได้อานิสงส์จะบ่ต่อเนาะค่ะ งวดที่แล้วได้ 923 หลักหน่วยล่างเข้าที่เลข 9 มื้อนี้ก็ ขอให้ผู้คอมเมนต์ดีๆ คิดดีๆเว้าม่วนๆได้ทุกแนวทางเด้อพี่น้องเนาะค่ะ การให้กำลังใจคนนี่ก็สำคัญเด้ค่ะบ่แม่นว่าเฮาสิว่าจังใดไปแล้วผ่านไปแล้วก็แล้วเด้ วันนี้ได้ 812 นะคะ ถามว่าชนกับม้วนนี่บ่ชนกันที่ เลข 8 กับเลข 1 แล้ว 3 สูตรนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาขึ้นมาเทียบชนให้แคปเอาซะก่อนเนาะค่ะ ค่ะทำมือนั่น ของที่ออก1393หลักหน่วยได้67341เข้าที่เลข3งวดต่อมา67341อีกเข้าที่เลข7ที่หลักหน่วย งวดต่อมา23907เข้าที่เลข353ที่หลักหน่วยเนาะ งวดมือวันศุกร์45129หลักหน่วยล่างเข้าที่เลข9ค่ะพี่น้อง นะคะ เข้าที่เลข9เดี๋ยวแอดสิเทียบชนให้เบิ่งเด้อแคปเอาไว้ซ้ำมันอยู่หน้าเดียวมันจะบ่เห็นหมดนะคะ บางเทียกะ <laughs> ขอจักนิดนึงเนาะพี่น้องคนบ่ตายเนาะยิกกะเจ็บอยู่เนาะค่ะบางครั้งมันก็ต้องมีบ้างอธิบาย เนาะค่ะอธิบายหรือว่าระบายเนี่ยล่ะพี่น้องนะคะ อ้าวสี่สูตรชนที่ตัวไหนแอดเนาะค่ะไปเบิ่งน้ำกันเลยค่ะ สี่สูตร สิมาส้นจังสี่บ่มากก็มีเด้อพี่น้องนะคะเดี๋ยวแอดจะยกกล้องให้แคปเอาก่อนเนาะ ก่อนจะไปแต่แดดออกมีมาโหลดค่ะแมลงวันเอาพี่น้องแคปเอาก่อนเนาะค่ะแคปเอาทั้งสี่สูตรก่อน ได้บ่ได้ครบบ่ค่ะ แอดนางเฮ็ดอยู่หน้าประตูอาจจะมีแนวอื่นติดกล่องเข้าไปนำเด้อค่ะ สูตรที่1สูตรที่2 3 4ชนที่เลข1 4สูตร เนาะค่ะเลข1ชนทั้ง4สูตรเลยที่หลักหน่วยล่าง เนาะค่ะ เลข8ชน4สูตรที่หลักหน่วยล่าง1กับ8 4สูตรรวดนะคะ แต่เลขเก้าอยู่3สูตรเท่านั้นพี่น้อง ตอนนี้หลักหน่วยล่างเราวางไว้ที่819เนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะเอากระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมา เพราะว่ามันเห็นตัวเลขบ่เบิดเนาะค่ะเห็นตัวเลขบ่เบิด นะคะ มันสิแมนบ่พี่น้อง เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทาง เฮากะ อยากให้มันเดินอยากให้มันเข่าล่ะค่ะแต่ถ้ามันบ่เข่ามันก็สุดวิสัยเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ สุดวิสัย10ล่างเนาะค่ะ10ล่างเดี๋ยวได้แอดจะเอาให้เบิ่งแอดเขียนทับตัวนี้ไว้อยู่ค่ะ10ล่าง10ล่างฟันไว้ที่1กับ2เนาะค่ะ1 2 4หน่วยล่าง819สิเบิ่นอยู่บ่11มื้อนี้พี่น้อง เนาะค่ะ มันก็ถ้าเราถอดออกมาจังซี่มันก็จะคล้ายๆเป็นเลขตารางนะคะ เป็นตารางเลขล่างเอา แอดถอดออกมาแล้วหลักสิบเด่นที่1กับ2รอง4ที่ล่าง หลักหน่วยเนาะค่ะ หลักหน่วย819ล่าง ถ้าสิจับคู่ออกมาเดี๋ยวแอดจะจับให้เบิ่งคร่าวๆว่าแม่นเอาเบิดเด้อค่ะพี่น้องอย่าเอาเบิดเด้อ ถ้ามันมีคู่เดียวมันก็ถืกดอกเนาะค่ะ เอาแล้วแต่พี่น้องเนาะค่ะแล้วแต่พี่น้องใส่วิจารณญาณเอาเด้อค่ะ28 21 29 48 41ตัวนี้เป็นตัวร่องเด้อค่ะแถวล่างแถวเลข4นี่ ตัวร่องก็เคยออกเด้ค่ะตัวที่เฮาบ่ฟันนะคะ ถามว่ามื้อนี้แอดมักหยัง18เนาะค่ะ18 28มักซ้ำนี่ล่ะพี่น้องตัวมักบ่มากก็มีเด้อค่ะตัวแอดมักเพราะฉะนั้นเอาที่พี่น้องมักเนาะค่ะว่าสิเอาเด่นล่างลงให้นำก็เลยว่าท่านเอาสำหรับคลิปนี้ก็เวลาหลายนาทีแล้วเนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ